สวัสดีค่ะ มากินผลไม้ยามแลงนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิกินสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะกับลูกเชอรี่ค่ะ เชอรี่ลูกโตๆค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็หวานๆเย็นฉ่ำเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะมากินยำกันเนาะค่ะเนาะ กินกับช็อกโกแลตเด้อค่ะเด้อช็อกโกแลตครีมเนาะค่ะเนาะครีมช็อกโกแลตค่ะละลาย เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้สิกินกับ วานิลาซอสเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะวานิลาซอสนี่ค่ะเด้อ อันนี้สิกินกับอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ร้านนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อวันนี้มากินผลไม้นำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินเชอร์รี่เด้อค่ะเด้อสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องค่ะกับเชอร์รี่เนาะค่ะเนาะนี่สตรอเบอรี่ค่ะกับเชอร์รี่ค่ะนี่สตรอเบอรี่นี่เชอร์รี่เด้อค่ะเด้อ กินมื้อนี้กินผลไม้เด้อค่ะเด้อ กาสิสกินกับซอสเด้อค่ะเด้อสตรอเบอรี่สิกินกับซอสค่ะพี่น้องค่ะวานิลาซอสเด้อค่ะเด้อ วานิลาค่ะเทใส่นี่เลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็กินกับช็อกโกแลตนำเด้อค่ะเด้อช็อกโกแลตละลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ละลายเป็นเอ่อ ช็อกโกแลตเป็นแท่งนะพี่น้องค่ะมาละลายเด้อค่ะเด้อสิกินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะกินกับสตรอเบอรี่ค่ะเชอร์รี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาก็ลงมือกินเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิให้ฟังพี่น้องค่ะเป็นหยังจังได้กินเนาะค่ะเนาะเทลงเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอา นี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ มานี่นะค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่แรกเด้อค่ะเด้อที่แรกว่าสิกินทุเรียนโชว์เด้อค่ะเด้อบัดนี้ไปหาร้านทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะทุเรียนบ่มีค่ะทุเรียนเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อค่ะเด้อสั่งจองมาจากเมืองไทยแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะทุเรียนเบิดว่าซั่นพี่น้องค่ะข่อยก็เลยซื้อผลไม้บ้านพวกข่อยมากินให้พวกเจ้าเบิ่งค่ะพอ เอฟ ซี ขอมานะยายกิดขอกินผลไม้เนี่ยน่ะนะแล้วก็ขอกินทุเรียนโชว์นำว่าซั่นแต่ว่าทุเรียนบ่มีค่ะมันบ่มีก็เลยกินหมากผลไม้บ้านพวกข่อยเด้อค่ะเด้อเชอรี่โชว์ค่ะพี่น้องค่ะนี่เนาะนี่ นี่ แซ่บค่ะ เอากินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาใส่ไอ้ช็อกโกแลตเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะสตรอเบอรี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะได้กินไอ้เบิ่งทีละก่อนค่ะพี่น้องค่ะตามที่จริงใส่มันแห้งก่อนเด้อค่ะเด้อ ใส่แบบนี้ก็สั้นไว้นะพี่น้องค่ะให้มันแห้งเนาะนี่พี่น้อง มันบ่ได้แห้งดอกพี่น้องค่ะก็สิกินแบบเจ้าเบิ่งเลยนี่เห็นบ่เนี่ย อืม อืม อือหือ แซ่บพี่น้องคะ เยี่ยมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก็กินกับสตรอเบอรี่นำเด้อค่ะเด้อ ตามที่จริงนะพี่น้องคะเขาเสียบไส้ไหม้แบบว่า แบบว่าเสียบไส้ไหม้ไว้นะพี่น้องคะแม่นบ่เสียบจังซี่นะเฮ็ดให้เบิ่ง อืมแซ่บพี่น้องค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ จิ้มเข้าไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันหนาโพดเด้อค่ะเด้อปกติช็อกโกแลตเขาสิว่าหนาปานนี้นะพี่น้องค่ะข่อยเฮ็ดหนาโพดค่ะ ข่อยละข่อยข่อยข่อยละลายหนาโพดเนาะแต่จริงๆมันต้องบ่ละลายหนานะพี่น้อง เอ้ยพี่น้องค่ะมันหนาโพดค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะมันหนาเกินไปโพดเออ อืมก็ก็แซ่บอยู่ค่ะอืม นี่ละ ตามไม่จริงตอนมันแห้งก่อนเด้อค่ะเด้อ อืม อือหือ แซ่บอีกแล้วพี่น้องคะ อือหือ เขาบอกว่า สุดยอดเด้อจ้าพี่น้อง อือหือ โอ้แซ่บคักแซ่บเนี่ยค่ะมาเด้อมาเด้อ ตามที่จริงเขาจะเสียบางเสียกับโซ่ไว้นะพี่น้องคะตั้งไว้ก่อนนะนะมันแห้งก่อนนะนะ เสียบบางเสียมันว่ามันหงายลงเสียมันแห้งก่อนนะ แต่ว่าข่อยมันไม่ต้องแห้งเลยกินเลยค่ะพี่น้อง นี่ อืม อือหือ โอ้แซ่บขอข่อยตุ้ยช็อกโกแลตก่อนเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ อืม อือหือ สุดยอด อันนี้ก็วานิลลาซอสด้วยค่ะเด้อนี่ อันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะหวานๆเด้อกินกับไอศกรีมก็ได้เด้อจ้ะกินกับไอศกรีมก็ได้ นี่ อือหือ อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะค่ะเด้อเป็นมันๆค่ะพี่น้องค่ะ มันๆนี่ อือหือ โอ้ยแซ่บ อืมอืม อือหือ แซ่บยังไงเลยเด้อค่ะเด้อ อืม อืม อือหือ อืม ไม่อยากวางมือเลยนะค่ะเด้อแซ่บค่ะ อือหือ พุ่นสองสิบมังแง่เลยค่ะ อืม กินกับช็อกโกแลตก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ แซ่บทั้งสองอย่างเลยแม่จ๋าพี่น้องค่ะ โอ้ยคักเนาะพี่น้อง อืม เห็นไหมเนี่ย โอ้ยคัก เดี๋ยว สิย่อยพี่จะย่อยสิดังพี่น้อง อ๋อ อือหือ แซ่บ อืม มาเด้อค่ะเด้อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ใส่ก้อนพี่น้องค่ะ ติดใจช็อกโกแลตแล้วค่ะ เห็นบ่นี่ ตามที่จริงเห็นมันแห้งสินะพี่น้องค่ะประมาณห้านาทีจังกินน่ะนะ ให้ช็อกโกแลตไอ้เคลือบก้อนน่ะนะ แต่อันนี้ข่อยอยากโพดเนาะข่อยเลยกินก้อนค่ะมันบ่แห้งกับซามมันนะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ อืม อืมอืม อืมอืม เสียงกล้องตกพี่น้องค่ะอืม อือหือ กินมุมมั่มแน่จะว่าเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันแซ่บค่ะ กินเรียบร้อยมันบ่แซ่บนะต้องกินมุมมั่มนี่ล่ะมันยังแซ่บเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้ยแซ่บคักเด้อค่ะเด้อมาเด้อ อืม อืม พี่ตลกยังไงค่ะ อันนี้ต้องผ้าสองค่ะอันเดียวทีเดียวบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ที่มันไอ้บ่บ่ใส่บ่ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้องค่ะ อืม กินแบบใส่น้ำตาลก็ได้เด้อพี่น้อง มันจะมีไอ้ ครีมเนาะค่ะเนาะครีมแบบมูจืดนะเอาน้ำตาลใส่เอาเนี่ยนะ อันนี้แบบว่าไอ้นี่เวลาเซามันหวานแล้วเราบ่ต้องใส่น้ำตาล แต่ผู้ลางคนกินแบบใส่น้ำตาลค่ะพี่น้องค่ะ เอาเฟลอเตอร์ที่เขาเฮ็ดขักไอ้เฮ็ดไอ้ขนมเนี่ยนะมันใส่แล้วก็เอาน้ำตาลใส่น้ำนะพี่น้องที่เขาเฮ็ดเค้กน่ะนะอืม อืม บ่ใส่อันนี้ก็หวานค่ะพี่น้อง อือหือ อือหือ ลูกโตมากเลยค่ะ มันเด้อค่ะเด้อ อือหือ หวานฉ่ำมาก เอฟ ซี ขอมาเด้อค่ะเด้อเพิ่นบอกให้กินทุเรียนโชว์ค่ะพี่น้องค่ะบักทุเรียนบ่มี อืม เขานัดว่าเสียมาให้มื้อนี้ค่ะ มันบ่มี อันนั้นบอกประเทศไทยบ่ได้ส่งมาว่าซั่นแล้วบ่ได้กินค่ะแล้วไปซื้อผลไม้ไป บ้านบ่ค่อยมากินในเบิ่งนะเนาะ เอฟ ซี ขอมาให้กินทุเรียนแน่ว่าซั่น หมักทุเรียนมามีก็เลยมาโชว์เชอรี่ค่ะกับสตรอเบอรี่เอา มันบ่มีเนาะค่ะเนาะ อือหือ ฉ่ำไหม อืม อืม แซ่บคักมันเด้อจ้ะเด้อ เชอรี่ค่ะ อืม เชอรี่หวานหวานพี่น้องค่ะสองพันเด้อค่ะเด้อ อืมให้เบิ้ง เปรียบเทียบให้เบิ้งค่ะพันแดงกับพันอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะคนละพันเด้อพี่น้องอืม พันแดงกับพันดำค่ะ อืม พันแดงสีหวานแบบเย็นๆค่ะ พันแดงแบบนี้สิหวานแบบว่าออกเปรี้ยวๆเนี่ยออกจืดๆแน่เปรี้ยวๆนะ อันนี้สิหวานเจี๊ยบเลยค่ะพี่น้อง อืม อือหือ มาเด้อค่ะเด้อ ใส่กับใส่กับไอ้นี่เนาะค่ะเนาะช็อกโกแลตเนาะแซ่บช็อกโกแลตค่ะ อืม แซ่บช็อกโกแลตไหม <coughs> มันหนาโพดค่ะพี่น้องค่ะมันมันมันอันเขาเรียกว่ามันทิกกันไหมมันหยังก่อน มันบ่บางนั่นไหม มันข้นโพดนะพี่น้องค่ะมันเลยบ่ได้จุ่มมันบ่ได้จุ่มบ่ติดปานใด มันต้องแบบละลายช็อกโกแลตออกก็นี่แล้วค่ะเด้อมันจะสิแซ่บเนาะ อืม อือหือ อืม แซ่บค่ะแซ่บ อันนี้แบบวุ้นซอสค่ะ อืม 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 นี่พี่น้อง นี่เห็นไหมเนี่ย อือหือ แซ่บแซ่บจ้า <coughs> โอ้คักเนาะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเด้อ <coughs> ไม่ได้กินทุเรียนกินเชอร์รี่ก็ได้ค่ะ อือหือ ช็อกโกแลตแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม นี่ โอ้คำบางแยงเด้อพี่น้องค่ะหน่วยมันใหญ่นะ นี่เอาวะอันนี้เนี่ย <coughs> เห็นบ่เนี่ย โอ้ มันหนาหนาพี่น้องค่ะ แต่ที่หลังก็จะบางๆกว่านี้แล้วค่ะเด้อ ไอ้ช็อกโกแลตนะมันหนาโพดค่ะ ต้องบอกคนปานนี้นะเนาะ อืม นี่พี่น้องค่ะ อืม อืม เชอรี่ค่ะเชอรี่ เห็นบ่เนี่ย สองหน่วยเลยเด้อพี่น้อง อืม มันมีทุเรียนโซ่ค่ะพี่น้องครับเพิ่นบอกกินทุเรียนในเบื้องแน่น่ะนะ ไปหาซื้อแล้วบ่มีค่ะร้านไทยบ่มี ทุเรียนบ่ได้เอามาเด้อค่ะเด้อสตรอเบอรี่แทนเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บจ้ามาเด้อ อืม สวัสดี สีมอิ่มแล้วพี่น้องค่ะ กินหลายแล้วเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าช็อกโกแลตมันอิ่มค่ะ โอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ย นี่ เบิ่งช็อกโกแลตข่อยตีล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ย <coughs> กินได้เบิดมื้อเด้อพี่น้องค่ะช็อกโกแลตน่ะข่อยมักช็อกโกแลตค่ะ เห็นบ่เนี่ยตับต้นอยู่เนี่ย อืม ต่อค่ะ ช็อกโกแลตมันอิ่มค่ะ อืม สลีเด้อพี่น้องค่ะ กินนำกันจ้ากินนำกัน อืมเอา แซ่บเนาะจ้ะเนาะแซ่บแซ่บเด้อ <coughs> ไม่ได้กินทุเรียนกินแบบเชอรี่กระเทียมก็ได้ค่ะ อืม โอ้ยลูกนี้ลูกใหญ่จ้ะพี่น้องค่ะ เชอรี่ใหญ่ อือหือ แซ่บคักจ้ะ โอ้คักเนาะมัน แซ่บ อืม กินต่อค่ะ ว่าจะเศร้ากินได้พี่น้องค่ะมันแซ่บเนาะแซ่บอยู่ค่ะ กินเบิดนี่ก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ กับช็อกโกแลตนี่นะข่อยมักช็อกโกแลต อืม อืม ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ อืม อืม อีกลูกนึงค่ะ ล้างปาก <coughs> อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ <coughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะการันตีว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อ คู่กันค่ะ อืม เอานี่แหละพี่น้องค่ะนี่ กินเกือบเบิดเห็นบ่เนี่ย เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ